เชิงตนันโฮเทลนะคะไอแคนเบก t ต okay. ่ซอยถูโอเคโฮเทลระยองบีทแอนยินดีต้อนรับสู่แหล่งท่องเที่ยวจังวัดระยอง Welcome to Tourist อะไรนะทัก mm hmm. ชัน่นเนาะออฟระยองใช่ไหมจะสนุกมันเอริสโอเค

ไอไอไอวอลโคดาวเดะว้าวชะเลหาดแม่น้ำพึงลานหินเทานะคะ g o อ d afternoon everyone Welcome to my channel Thai Aussie t นะคะ Say hi everyone from r y o n g ที่หาดแม่ล้ำพึงนะคะ กับที่เราสแตนบายเฮียสแตนแอพเฮียหาดแม่รำพึงลานหินขาวยสสนัดดี่คอลานหินขาวเฮียยาย่าเวลี่ไนท์นะคะนี่เลยอัปตอนนูนไทม์นะคะเนียเนียเอ uh, 4pm นะคะอิสซันซันเวลลี่สตรองนะคะมีซีดัตุเดย์เทอร์ตี้โฟเทอร์ตี้โฟดีกรีออรี่นะคะแอนลูกแกด ว้คว uh ินนะคะเจ๋อเจ๋อซ้ายว้าว You see that mountain, ะคอนเนอร์ call, uh, mm hmm. ยูซีดเดอะ์มัลเทอร์นะคะวีคอร์ก้นอ่าวอเขาแหลมย่านะคะเน็กไซด์นะคะเดอะคอนเนอร์นะคะเดี๋ยวทูเดย์วีวิวทูดูแอ่ะเช็คอินเอาท์ฟอร์ยูทูบโอเคว้าวเวร์ลี่นา์สดชื่นเลยคะ่ะยูไลทายยูฟิวมันฟิวกด นะใช่ไหมเด็กมีหนไอ้บอสกินได้

Follow me. Uh, for a understand. Where's the Fortuna? You know, drive a Fortuna, mate. Yeah, you can drive for and for you need to understand about this. You don't need to drive the Ford Foreigner, mate. Wow! You drive right. Foreigner crazy, mate. You already drive something crazy, mate. You know about that? Careful! เกาะแบงคอกจูฮาวเวอร์หาโอรีไดวิงขังเสียแอนิฟิวเลสปินดาภัตยาอยู่ไรล์ลูกาขังเสียแอวเบล70กิโลเมตรโอรีน้ำป่าแคนโกลทางแบงค์นี่ดีจูเซเว่นเลสก็จูฟาร์ซวีฮันนี่บูนอสองแบงค์นี่ฮับโคเทลวีฮับดีสัน explain about uh, many many lady สวย some from ฝรั่ง or foreigner they not u n d e r s t a not d n get about lady สวย is mean lady สวย lady beautiful ใช่ไหม and what more what more language น่ารักน่ารักก็ lovely นะคะ and how your i a e are you single or are you married <Me. S 1> yeah most well, uh, of the time I married but sometimes t i i โซเชียลใช่ไหมโอเคโอเคไนโอเคค่ะ thank you